สบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮากะสิได้ไปตีเขานะบ่าวเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮากะไปตีเขาเลยไปเฮากะกำลังย่างสิย่างไปเนาะ
บ่ฮู้แต่เฮิงเลยเนาะมาอยู่ทางนี้จ้ะ
รถ รถอีพอไปตั้งนานเลยเนาะรถตีเขาก็ได้
จะอยู่ทางนี้
แดดเว้ย
ไปไปตีเขาเนาะ
<laughs> ชอบไปตีเขาไปเอาแนวกินนำพี่น้อง <laughs> เขาไปตีเขาหรือว่าเขาไปทางไหนอู้มันเป็นแบบแสงแดดส่อง
ปลา เสียแดดซองเลยนี่
มันต้องจับมันค้างนี่มันสิ
เด้ได้อยู่ดอก เราจะไปตีเขาเนาะ
เราก็จะใช้เครื่องประกอบไปเลยนะเพราะว่าเราบ่ทันได้ใส่เครื่องประกอบของเรา เครื่องประกอบเราก็คือมี ถุงมือพี่น้อง โบกหน้าขาวแต่ข้ออะไร
สิไปตีเขาคนคือสิหลายอยู่เนาะตีเขาก็ได้ คนน่าสิหลายอยู่ตีเขา
มื้อนี้ตีสองล้านบ่รู้สิแล้วหรือบ่แล้วเนาะตีเขานะบ่าวกับพ่อเฒ่าเนาะ
ไปตีเขา
ชีวิตเกิดมา
ว่าสิตีวันนี้เนาะบ่ได้ตีสามวันนี้
เหมือนว่าบุญยังบ่พอ
เฮาก็ตีมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าเข้าไปหลักล่างเฮากะ มีความสุขไปด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อแบบว่าเฮาแบบว่าเป็นคนแบบ แบบว่าจักแนวใดหั้นนะถ้าได้แต่งโตเลยบ้า
นี่เขางานเฮายัง
ตื่นมาแต่งโตตั้งแต่ ห้าโมงเช้าวันนี้จนว่าแปดโมงแล้วยังบ่ทันได้ไปตีเขาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เจ็ดโมง
พี่สองสมองเฮาแต่งโตได้ส่ำนี้เนาะ <laughs> ได้ส่ำนี้ ถ้าสิไปงานนะคะตื่นตั้งตีสามพุ่นพี่น้องลุกขึ้นมาแต่งตัว
นี่เขางานเฮาก็สุกแล้วเนาะ นี่สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
มื้ออื่นเกี่ยวพี่น้อง
มื้ออื่นเฮาเกี่ยวบางทีเฮาสิเกี่ยวตอนแลงเนาะ ถ้า
ถ้าเมื่อยเขาก็บ่เกี่ยวแล้ว
ถ้าว่าแล้วแล้วแล้วตีเขาไว้เฮาก็เกี่ยวเนาะ ถ้าว่าแล้วสาเฮาก็บ่ได้เกี่ยว เฮาก็ไปปั่น คนก็น่าสิหลายอยู่เนาะปั่นข้าวเฮาไปสุดท้ายนะเฮามาเป็นคนสุดท้ายอะ
หน้าไก่ซื่อเลย
อือผีเด้อ
จักหมูตัวเอง
หน้าไก่แต่ไปสุดท้ายเนาะ เพื่อกลัวหมูเกลือย่างป่าแหละเพื่อปล่อยคอกปล่อยควายป่ะ อันนี้ก็โตอยู่ในน้องเนาะเขาเขาโตอยู่ในน้อง ยังประมาณ ยังบ่หลาย เสาเดียวกันแหละจังเลย โอ้เขาก็ปั่นเรียบร้อยเลย เข้ากล้องแล้วเนาะกล้องข้างหนูเคียนเขานี่แบบว่ากล้องต่างหมู่มุดในทงอ่าน เป็นกล้องต่างหมู่เนาะกล้องข้างหนูเคียน ใกล้เติบหน้าหน้าก็ได้ ปีส่งข่อยเปียกหมดแหม น้ำหมอกมันลงเนาะ ฟ้าขวัญนาฬิเขานะ
ใส่เครื่องประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
คือเวียดบัดนี้
เราก็ไปเจอกันตอน เราก็ไปเจอกันตอนที่เราย่างหอดพี่น้องตอนที่เราย่างเมื่อแต่
เฮาก็ไปพอกันตอนว่าเฮาเฮาสิอัดวางคลาปันนะพี่น้องเนาะไป เฮาก็ได้มาปั่นข้าวแล้วนะพี่น้อง เมื่อกี้เฮาบ่ได้อัดเนาะเมื่อกี้เพราะว่าบ่มีคนจับกระสอบเฮาจับกระสอบเนาะอันนี้ก็สิหมดแล้ว นี่เนาะ วางเข้าออก
เนี่ยมันจะเป็นสา
เออ
เข้ามาค่ะ
ความนะ เก็บเก็บลงมา พวกคนหู ท้องง่าวท้องง่าวหน้าง่าว รถไทยสี่คัน ปีละกะห้าหกคันเนาะรถไทยเพราะว่าต้นนี้ค่าเขาแล้วเนาะเขาต้นนี้เป็นเขาหมูบ่ได้มัดเนาะ เป็นเขาหน้าวาน กำลังโหดพี่น้อง เมื่อกี้เฮาบ่ได้อัดเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีคนจับกระสอบเนาะ อันนี้มีคนมาเพิ่มแล้วเฮาก็เลย ได้มาอัดเนาะ เจ้าของจักเขา อันนี้ก็จักเขาเองเนาะมาโหดเนาะ ถ้ามาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบเนาะ หน้าก็บ่ได้กว้างปานใดเนาะ เขาก็สิกดในรถไถใส่เลยเนาะ เขารถไถเพราะว่าเขาบ่ได้มัดเนาะ ระวังเขาออกแล้วพี่น้อง อยู่ลุม แต่เขายัดไว้มันก็จะออกไว้เนาะถ้ายัดสามันก็จะออกสา เสียงจักกระดัง เก็บออกลูก ว้ามีหูไล่เลย มันมาน้ำใหม่นะฮะ
เบิ่งในเที่ยงก่อนก็ไล่
มันเริ่มจะไปทุกเที่ยงแล้วป่ะนี่ เที่ยงพอที่นี่ท่านได้เฮ็ดจ้ะ มันอยู่น้ำกาใหม่ค่ะ โอ้โหก็ล่าอยู่ เป็นแมงแมงหัวแข้งคนไทยเอิญเนาะ อยู่เขามาอีกรถก็ได้ วู้ พ่อพ่อ
โอ้ ปากนี่ นี่เป็นปากนี่
คนประมาณสิบใบคน
ถ่ายที่เขาว่า
เขาหน้างามเนาะ จะคล้องหน้าเพื่อว่าเขาหน้างาม อะไรจะคล้องหน้าบนเสื้อติดเสื้อสีแดงอะนะเด็กคนถือใหม่จะคล้องหน้าด้วยนะ อันนี้ก็พนักงานเนาะ คุณเที่ยง เสียงยังดังอยู่น่าจะเป็นเลขขาด เขาเขาหน้าวานเพิ่นบ่ได้มัดเนาะเพิ่นเกี่ยวเกี่ยวใส่รถไถเลย ออกก็สิบ่หลายนะเขาหน้าวานเนาะ
หอบเขา
ฮะ
หอบเขา
เดี๋ยวก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องพอแล้วก็มาลุ้นกันเนาะว่าสิได้จักสอบเนาะเดี๋ยวเราไปพอกันตอนทำสิแล้วเนาะก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ไป
อ่ะพี่น้องเฮากะมาฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยหลังจากที่เฮามาแต่หูดข้าวน้ำบาวหูดข้าวพอเฒ่าเฮาพออ้วนเนาะ เฮาก็บ่ได้อัดตอนหูดข้าวพออ้วนเฮาอัดแต่ตอนหูดข้าวน้ำบาวเฮาเนาะเฮาก็มาคนข้าวอยู่ในที่เฮาเกียร์ไว้เฮาก็ มาหูดในหูดข้าวเฮาเองนี่เด้อเพื่อนพี่น้องนี่เฮาหูดนี่
นี่เพื่องข้าวหูเมื่อกี้
อืม
ได้จักสอบ
ได้ชีซอบครึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ รถไทยเดียวพี่น้องเขางั้นเฮาได้ชีซอบครึ่งก็ แปลว่าเฮากำลังแบบว่า บ่ได้เศร้าเมื่อยบ่เลยมื้อมื้อนี้บ่ได้เศร้าแบบว่ามาแต่หูดเขาแล้วก็พออ้วนแล้วก็หูดเขาตัวเองคนเขาตัวเองอีกเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเฮาก็ อัดคลิปแบบว่าหูดเขานะบ่าวกับหูดเขาพ่ออ้วนเนาะ
น้าเบาก็ได้ห้าสิบสอบเนาะ
พอเฒ่าเฮาได้
เขาเนาะ ได้หกสิบแปดสอบ
แล้วเฮา
ก็เป็นร้อย
ของเฮาได้สี่สอบเด้อ
ร้อยป้ายนะสองล้านร้อยป้าย
อะ นี่เขาได้นี่เนาะนี่เขาได้เพื่องเนาะเฮากับลิน
ร้อยร้อยสิบแปดสอบ สองล้าน
สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อัดคลิปพูดเข้าซื่ออาจสิบ่คือบ่ได้แบบ เออจบนึงเหาะมาใส่กันตัวเองแล้วก็เลยบ่ได้อัดเนาะเพราะว่าบ่มีคนที่ว่าหูดเข้าพอเฒ่าเฮาก็คนบ่มีเนาะเฮาก็เลยบ่ได้อัดบ่มีพวกจับกล้องเนาะ ก็ ซอยกันน่ะเนาะแบบว่า
มันมีคนถือกระสอบ
อืมก็
ถือกระสอบเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามช่องเฮานั่นเด้อพี่น้องเนาะเฮาก็
ตายแล้วกู
เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งคลิปเฮาตอนหน้าไปเนาะว่าเฮาสิมีคลิปหยังให้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบายต้น ยิ้ม
ใครจะรอก็กัน ระหว่างสามพี่น้องใครจะรอ